ซื้อมาเป็นยา
เป็นแม่เนี่ย
มีหน้าข้าว
ฮะ
มีหน้าข้าว
แม่นาข้าว
เนี่ยจังหวะที่
เจ้าเปียมันยังเกี่ยวหรอ
ปล่อยยาวเลย
ไอ้สร้างเจ้า
ฝากนั้นมา
ไปฝาก
หลายคน คนละสองพันสามพัน ซื้อไป
บักนัดเออไปให้มันมันซุ่มอยู่ไทยบ้านเจ้าบนมาทัน เจ้า
ซื้อไปสูบไทยให้
เจ้าลงทุนมาเท่าไหร่ไปซื้อของเท่าไหร่
ถุงละเก้าพัน
ดูลงทุน เจ้าขายไม่ได้ทุกบาท
มองขาย
เอาเอาเอาก็ขายจะให้กันใส่ไม่ได้ทุกบาทไม่ได้ก็ขายอ่ะ บอกกันไม่ได้ทุกบาทคุณดูได้ครับ
พอขายแล้วซื้อไป
เก็บเงินมาซื้อ ลงทุนกันไปลงทุนไปแล้วบอกว่าสองคน
ตำรวจถ่ายไว้อยู่
เดี๋ยวไปส่งสายยา
นะครับ
เดี๋ยวไปส่งสาย
หนีตายนะเอาถุงกาแฟไปนะ นับกัน
ไม่มีเขียวอ่ะ
เจ็บตัวแล้ว
โหไม่เจ็บได้ไงพี่
ไงเนี่ย
ไม่ผมครั้งแรกยางแตกมาตั้งแต่หน้าท้อง
แค่นี้บอก
มันเต็มถุงอยู่เลยอันนี้มันเอายางมัดไว้มันบ่หลุดจากกัน